การหางานออนไลน์สมัยนี้เนี่ยนะครับ มันมีภัยแฝงที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่ คำถามคือ แล้วมันปลอดภัยแค่ไหนล่ะ เพราะต้องบอกว่ามิจฉาชีพเขาไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ คือข้อมูลล่าสุดจาก SEEK เนี่ยชี้เลยว่ามิจฉาชีพในเอเชียแปซิฟิกฉลาดขึ้นมาก น่ากลัวเลยล่ะครับ โอเค เรามาดูภาพรวมในระดับภูมิภาคกันก่อนนะครับ คือเขาไม่ได้สุ่มโจมตีนะ แต่มีเป้าหมายชัดเจนมาก น่าตกใจมากครับ เกือบหนึ่งในสามของโฆษณางานปลอมเนี่ย พุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งเริ่มต้นเลย ถ้าดูเป็นรายประเทศนะครับ อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นี่คือเสี่ยงสูงสุดเลย ต้องระวังเป็นพิเศษ ที่น่าสนใจคือ เขาปรับกลยุทธ์ตามภูมิภาคด้วยนะครับ แต่ละที่ก็จะเน้นกันไปคนละแบบเลย แล้วในไทยล่ะ คือถึงประกาศหลอกลวงจะน้อยกว่า แต่ความอันตรายนี่พุ่งเป้าไปจุดเดียวเลย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้คือสัดส่วนงานหลอกลวงในไทยที่พุ่งเป้าไปที่งานแค่ประเภทเดียวเท่านั้นครับ เห็นภาพชัดเลยครับ สอง ใน สาม คืองานขายที่ใช้ค่าคอมสูงๆ มาล่อคนอยากรวยเร็วนั่นเอง ก็คือเล่นกับความหวังของคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังรีบ คนที่ต้องการเงินด่วน แล้วแบบนี้แพลตฟอร์มอย่าง jobdb by Seek เขามีวิธีสู้กลับยังไง เรามาดูกันครับ ทางผู้บริหารเขาเน้นย้ำเลยนะครับว่า นี่คือความรับผิดชอบในการสร้างตลาดงานที่ปลอดภัยและโปร่งใส วิธีการก็คือใช้การป้องกันหลายชั้น ทั้งตรวจสอบผู้จ้าง คัดกรองประกาศ และมีระบบให้ผู้ใช้ช่วยรายงานด้วย สี่จุดสาม ล้าน นี่คือจำนวนประกาศงานที่ถูกสแกนทั่วภูมิภาคในแค่ปีเดียวครับ แล้วก็มีผู้จ้างที่น่าสงสัยกว่า สามพันหกร้อย ราย ถูกบล็อกไปก่อนที่จะได้ลงประกาศงานซะอีกครับ ส่วนประกาศงานที่สุ่มเสี่ยงอีกเกือบ สองพันแปดร้อย ประกาศ ก็ถูกตรวจเจอแล้วก็ลบออกไปทันที แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะมิจฉาชีพเองก็พัฒนาเหมือนกัน หันมาใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ เดี๋ยวนี้เขาใช้ เอ ไอ สร้างกลโกงเนียนๆ หรือแอบอ้างเป็น jobdb ผ่านโซเชียลมีเดียก็มี ต้องระวังให้ดี เพราะงั้นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดก็คือความรู้ของเราเองเนี่ยแหละครับ ต้องรู้ให้เท่าทัน ซึ่ง jobdb เขาก็มีศูนย์รวมข้อมูลความปลอดภัยให้นะครับ เข้าไปอัปเดตเคล็ดลับหรือกลโกงใหม่ๆกันได้เลย พอรู้แบบนี้แล้ว เวลาหางานครั้งต่อไป จะมองหาอะไรก่อนกันครับ ระหว่างโอกาสกับความปลอดภัย